นี่นะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีเห็นจะได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ตะแกรงกันหินอันเดิมนะครับ ทำเองครับ ซื้อตัวอลูมิเนียมที่เป็น สีดำนะครับ มาติดตั้งเองครับ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดู นะครับ แล้วก็ตรงนี้หักด้วยหักนี่ไม่ใช่โดนหินนะ ก็คือดัดมันไปดัดมันมาจนมันหักครับ แล้วก็ ขี้เกียจมันมันทำยากอยู่นะครับ ต้องคนมือเล็กๆหน่อยกว่าจะเอาไอ้ตัว cable tie เนี่ยเข้าไปแล้วก็เอาออกมาได้นะครับทำทำไม่เป็นเท่าไหร่ ก็ ก็เลย ไม่ไม่ค่อยชอบ แล้วก็พอดีมี อู่ช่างเอ็มนะครับ เขา คิดค้นประดิษฐ์ไอตัวที่กัน หินมาตะแกรงกันหินมาเสร็จแล้วเป็นอลูมิเนียม สีดำนะครับพ่นสีแล้วก็ทำได้สวยงามครับ วันนี้ก็เลยนัดมาติดครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบห้านาทีนะครับ โดยประมาณ รวดเร็วครับ แล้วก็ไม่ได้เจาะ ไม่ได้มีอะไรยึดกับตัว ข้างนอกให้เราเห็นนะครับ มันจะไปยึดอยู่กับข้างในนะครับ เขาก็ออกแบบมาได้ ดีมากนะครับ แล้วก็แน่น แน่นมากนะครับ ดู คือเนี่ย ขยับไม่ออก นะ แน่น ดูกว้างๆมากนะครับ อ่า ดูลวดลายนะครับ เป็นลักษณะคล้ายภูเขาก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น เกลียวคลื่นก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ลองติดต่อทางอู่นะครับ อู่ เอ็ม Service นะครับ ตอนนี้จะเห็น อ่า ชื่อ ชื่อ ของช่างนิดนึงนะครับ ร้านช่างนะครับ แต่ว่าถ้ามอง โดยรวมแล้วเนี่ยจะไม่เห็นนะ มองโดยรวมแล้วจะไม่เห็นนะครับ